โอเคทุกคนมาต่อกันกับ part ต่อมาแม่งบอกไม่ถูกเลยนะไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้หลาย part แล้วโอเคตอนนี้ผมก็หลังจากที่บอกนะผมเพิ่งเดินทางออกมาจากเมืองนะมาวันนี้ก็ ผมก็จะเดินไปตามทางตามที่ได้บอกไว้นะเดี๋ยวอาจจะได้เข้า airfield ระหว่างทางนี่ก็ผมสังเกตเห็นนะก็มี ซอมบี้ข้างหน้าผมเห็น2ตัวตอนนี้มันอาจจะมีเยอะกว่านี้ มีหลายตัวเลยว่ะไม่ได้แค่2ว่ะ โอเคเยอะนะทุกคนในป่ามีเสื้อส้มอีกนะซอมบี้นักโทษ ผมคงต้อง หยิบอาวุธขึ้นมา
พูดได้คำเดียวคุณแดงไอ้เหี้ยไม่ใช่ The Walking Dead ไอ้สัส
มันคืออะไรวะต้อง
ยี่นี่มันชีวิตอับปี ไม่มีกระเป๋าไม่มีรถไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยิงไม่โดนเลยแย่อีหลีโดนตัวโดนคอโดนหลังเอ้าเข้าหัวดอกนี้ชัดเจนกูต้อง
ซอมบี้ก็เหมือนมดปลวก
headshot โอเคขี้เกียจเก็บแล้วนะ ขี้เกียจเก็บลูกธนูแล้ว แม่งยิงทิ้งยิงทิ้งเลยแล้วกันแล้วก็ถ้าลูกหมดก็ครับ
แต่เล่นเซิร์ฟนี้ FPS มันก็นิ่งอยู่นะคุณแดง
ใหม่ ครับใหม่ ก็
50 60
ครับ น่าจะอย่างนั้นนะ โอ้เยอะ
คิดเองหรือเปล่าไม่รู้
เยอะแยะเยอะแยะ เอ้ยซอมบี้เยอะแยะเยอะแยะเลยว่ะ
ทำไมผมไม่เจออย่างตาแดงวะ
เหี้ยผมเจอว่าเต็มทางอ่ะ
เล่นเซิร์ฟเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตีแม่งเลยเทิบเดียวกันเลย มันต้องพิมพ์มาดิ พิมพ์โลกมา รูท โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เยอะแยะไปหมด ง้าง headshot เหี้ยเยอะแยะยุบยับเลยฮะเอ้ย
เห็นปะ
เห็นไฮ โดนไหล
ผมไม่เจออะตาแดงเจออยู่คนเดียวอะ
โดนไหล โอ้ยเลยหัว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมึงพุนเป็นเม่นเลยกูยิงไม่โดนหัวสักนัดเลย
ผมเดินมาเนี่ยผมเพิ่งนานๆผมเพิ่งนานๆทีเจอตัวสองตัว
โอ้ย เฮียเนี่ยตีไม่โดน ตีไม่โดนอุ้ย
เป็นเพื่อนเลยอะ
อุ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหมึงพุนเป็นเม่นเลยนะ เฮ้ย เอานะต้องเจอน้อยแต่เจอนะ
<laughs>
เฮ้ยขนนกนี่ว่า มองยังไงเป็นที่พันแผลวะ ใช้อันไหนก่อนดิ อันนี้ พัน ยังไงเคลียร์ให้พ้นทาง เต็มไปหมด
จะบอกว่าแม่งเข้าค่ายทหารเจอตัวระเบิดเนี่ยผมจะกุมขมับเลยนะ เอาหินปาให้ตายได้ไหม
ดูมีคนตอบมาแล้วมันถามว่าคุณมีบ้านหรือยัง โอเค ผมก็เคลียร์เท่าที่เคลียร์ได้นะ ก็จะไม่เคลียร์จนเยอะเกินไปนะทุกคน เพราะมันเสียเวลา แม่งที่จะฆ่ามันทุกตัว ซึ่งผมก็เคลียร์ให้ผมเดินผ่านได้อะไม่อ้อม
คุณแดงช่วยตอบไปดิผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ผมก็จะเดินไปทางนู้น อะไรอะ มันก็คุณต้องก็บอกโนเฉยๆอะ
แล้วพิมพ์ถามกลับมาคุณแดง อยู่กับเราไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆนอนอย่างเดียว
เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ผมเจอบ้านคน บ้านใหญ่มาก เดี๋ยวผมไปดูกัน น่าจะมีคนอยู่ ผมจะไปขอข้าวขอน้ำ ถ้ามันใจดีให้รถผมสักคันหนึ่งนะ แต่ว่าขี้เกียจเดินนะครับ ขอรถหน่อยได้ไหมครับ อะไรประมาณเนี้ย
งั้นเดินต่อไป
แม่งไอเมืองที่ผมอยู่ที่ไม่เจอรถเลย เพราะรถมาอยู่บ้านนี้หมดหรือเปล่าเนี่ย
ท่านพูดว่าอะไรอะ
มันบอกว่า โซจัสทาเวลอลาว แปลว่าอะไรไม่รู้มันต้อง แปลว่า Good job
ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกผมจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น
มันบอกว่า same มันทาเวลนี่คือเที่ยว ผมมาถึงบ้านคนแล้ว มันยึด โอ้ย บ้านแม่งใหญ่มากอะ บ้านแม่งรั้ว3ด้วย Welcome to Buffalo ครับ <laughs> บ้านมันชื่อ Buffalo ครับอะ คุณต้อง
โอเค
เบล แม่งปักป้ายไว้ Welcome to Buffalo ครับ หาเอ้ย ล็อก มีคนอยู่ปะวะ ไม่รู้มีหรือเปล่า ปั๊บ ไม่มีรถเลย ไม่มีรถเลย ฉันอยากได้รถ
อืมคุณแดง B2
ครับ D2 ก็ D2 ไงมันต้อง ตอนนี้อยากได้รถอะ ของ ท่วมตัวแล้วเนี่ย เก็บเห็ดข้างป่ากินก่อน ลงไปหารถที่ airfield
บอกเลยซอมบี้ไม่กลัวกลัวหมาอย่างเดียว
ไปหารถที่ airfield จะเจอไหมวะ วิ่งกลับไป ย้อนกลับไป
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมา
แน่นอน แน่นอนต้องหมาไม่แบบว่า อยู่ตัวเดียวไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เออ
ถ้าอยู่สองตัว บอกเลยลาโลก
งั้นถ้ามีอาวุธก็เรื่องหนึ่งแดง แล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อาวุธนี่คือ
ตัวเดียวตัวครึ่งตัวก็ไม่เอา
แบบว่าหอกอะไรเงี้ย
โอ้โหหอกก็สู้ไม่ได้ไม่ได้คุณแดงอย่างน้อยต้องมีขวานขวานเหล็กอ่ะไม่ขวานเหล็กก็ค้อนอ่ะ
คอนปอนคอนปอน
อืม
โอเคเราลงไปข้างล่าง
ค้อนค้อนทุบซอมบี้ทีเดียวตายนะแต่ทุบหมาทีเดียวไม่ตายนะทุบหมาสามทีนะตาย
ตามทางไป ตามทางไปนี้น่าจะโรงงานแล้วก็ airfield นะ
ไม่แข็งแกร่งมาจากไหน
ลองเข้า airfield ดีหรือเปล่าวะ ใน airfield มีโรงรถแต่ไม่รู้จะมีรถ drop หรือเปล่าก็ลองไปดูกันเผื่อเจอรถ นะทุกคนผมก็จะลองไปดู ไปตัดภาพไปที่ airfield นะทุกคนนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึง airfield แล้วนะตอนนี้เราอยู่ตรงโรงงาน เกือบจะถึงสนามบินแล้ว ระหว่างทางนี้ก็อุปสรรคเยอะนะดูดิซอมบี้ ดูซอมบี้เสื้อส้มไกลๆไกลๆไกลๆเห็นปะตรงนู้นก็มีตรงนั้นก็มี เยอะแยะไปหมด โอเคเอาเป็นว่าเราจะจัดการเท่าที่จัดการได้ ถ้ามันเห็นเราเราก็เตาะหน้ามันเลย ไม่เห็นหรอก ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนจะไม่ใช่เหมือนจะเห็นกู มาพร้อมแล้ว นี่แน่หนึ่งดอกเอาไปดิเอาไปดิ เฮ้ยเจอบ้านคนอีกแล้ว เฮ้ย มารวมฮิตอะไรกันแถวนี้ว่าบ้านคน ใช้ขวานใช้ขวาน มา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  มา มา โอเคเจอตัว ไปไล่ฟาด ไล่ฟาด เพี้ยหนึ่งดอก สองดอก ตรงนู้นบ้านคนนะแม่งมีบ้านมาสร้าง ทับแบบว่าจุด
เจอ 16คุณแดง
ครับผม
เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้
เจอ M16 อ่ะมีกระเป๋าใส่ยังไงมันต้อง
ไม่มีไงคุณแดง
แม่งไม่เจอหาอะไรทั้งนั้น
ไม่เจอเฮียอะไรทั้งนั้น
ผมเจอเนี่ยผมเจอบ้านคนอีกแล้วเนี่ยมันต้อง
ผมไม่เจอเฮียอะไรเลยคุณแดงผมบอกเลยไม่เจอเฮียอะไรเลย
ผมไล่ ผมเจอบ้านคนอยู่ข้างโรงงานนะที่ผมบอก โรงงานตรงสนามบินนี่เดี๋ยวผมไล่เทคธงแม่งให้หมดเลยใช่ไหมห้าหลังอะหลังนี้หลังที่ห้าแล้ว โดธงแม่งให้หมดเลย หลังที่ห้าแล้วครับ อยากได้รถอยากได้รถ อยากได้รถแต่มาเจอบ้าน โหสภาพบ้านไม่น่ามีคนอยู่ คุณต้องเจอแต่บ้านแบบง่อยๆอ่ะ
อืม อาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้คุณแดง
เหี้ยเสียงตัวระเบิดจากไหนวะตกใจ
ฮะ
เสียงตัวระเบิด
อ๋อจากผมไม่แหละคุณแดง
ปิดปิดปิดเนี่ย ไอ้บ้านตรงนี้นี่กำแพงล้อมหายหมดแล้ว ของข้างในไม่นี่ผมไล่เทคหลังที่5แล้วเนี่ยคุณต้องบ้านอ่ะ เทคธง5หลังแล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย บ้านคนอีกแล้วอ่ะ เยอะจังวะ เจอแต่บ้านคนไม่เจอรถเลย โอเคนั่นคือสนามบินนะไปทางทิศตัว E ไอ้ในนี้ไม่น่ามีรถ drop อ่ะมีปะวะ ไอ้ในโรงงานข้างสนามบินนี่มันมีที่ drop รถไหมคุณน้อง
แน่ใจ
แม่งไม่น่ามีอู่ช่างนะ ถ้าผมเข้าไปผมก็เก็บอะไรไม่ได้แล้ว ผมเลือกเดินถอยหนีเพื่อไปหารถจะวิ่งไปสนามบินเหี้ยคุณต้องเหมือนผมจะเจอบ้านอีกหลังอะเนี่ย ที่ผมเจอ7หลังอะเนี่ย หลัง
ดีแล้วคุณแดงผมไม่เจอสักหลัง
ที่7ไปดูดิผมไล่แม่งเทคธงให้หมดเลยคุณต้องแล้วจะเกิดปรากฏการณ์แบบว่าโดนเทคโอเวอร์หมด7หลังอะไรเงี้ย สนามบินอยู่ไกลๆ นั่นไงสนามบินอยู่ไกลๆนู่นน่ะลางๆเลย <laughs> ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วไปทางนี้เรื่อยๆ เฮ้ย ฝั่งนี้เปล่าวะ รู้มาผิดทาง นี่มันทิศตัว E ตัว E ก็ถูกแล้วไม่ใช่ เออ ถูกแล้วมั้งตัวไหนวะตัว W เปล่าวะ ไอ้ห่าเอ้ย ว่าผิดทางปะเนี่ย ไม่ใช่ตรงนั้นมันภูเขาหิมะเฮ้ย ตรงไหนวะแล้วฝั่งนี้ไปไหนอะ วิ่งแล้วนี่ ดูแผนที่ นั่นไงออกขวา ออกขวาว่ะมาผิดทาง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะดูบ้านตรงนี้ก่อนเราค่อยวิ่งกลับไป โอ้ยเออเลย ไอ้นั่นอะไรอ่ะไม่ใช่สนามบินแล้วนะตรงนู้นอ่ะ ส้มๆอ่ะ แม่งอะไรก็ไม่รู้นะไม่ใช่สนามบิน เมื่อกี้ผมอยู่เมืองถ้าผมวิ่งลงข้างล่าง B1 ก็จะเจอเมืองตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอรถหรือเปล่า ทางที่ดีสรุปก็ต้องไปค้นที่สนามบินก่อนละ ต้องวิ่งกลับไปอีกแม่งเอ้ย หรือจะลงข้างล่างดีวะไม่ต้องปงต้องไปแม่งนะหนำบงหนำบินเนี่ย เจอบ้านอีกแล้วฮะผมเข้ามาในบ้านมันแล้วฮะ มันบั๊กบ้านด้วยฮะมันล็อกด้วย <laughs> ที่เกิด ขยันสร้างไว้ไอ้พวกนี้ มันสร้างแล้วมันก็บั๊กบ้านขยันแท้ นี่เป็นเกิดมันอยู่นี่นะเจ้าของบ้านละมั้งอันเนี้ย น่าจะเจ้าของบ้าน
ไอ้ที่
ฮะ
เจอแม็กM16
มีลูกไหม
ไม่มีลูก
ไม่ไปแม่งนะสนามบินผมวิ่งเลาะป่า
เป็นแม็กแบบว่ายังไงอะคุณแดงแบบ
ลงล่างไปโผล่เมืองนี้เลยดีกว่า
คือแม็กเก็บจากศพอะ
เมืองดีบีหนึ่งเดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมใช้ได้ เย้ซอมบี้เต็มเลย
อืม
เอ้ยซอมบี้เต็มไปหมดเลย ยุบยับยุบยับ ไปไม่ต้องไปสนามบินละ อะไรวะ Personal Bot Activate คืออะไรวะมันคุยอะไรกัน ไปไปไปลงข้างล่างผ่านป่านี้ไปก็ จะเจอเมืองใหญ่พอดี เสี่ยงโชคเอา
คุณแดง เจอ MP5
ครับผม
สภาพ 28%
ไม่มีที่เก็บไม่มีอะไรเลยต้องผมมีนะที่ล้างปืนอ่ะ มีที่ล้างปืน แผนไม่คงไม่เข้าหนำบงหนำบินนะ ลงข้างล่างไปเมืองตรงกลาง B1 ไอ้ซอมบี้อีกแล้ว
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกแย่มากเลยคุณแดง
ตั้งตัวหนึ่งทำไมเอาต้อง
คือเยอะมากแต่ผมเก็บไม่ได้
โอเคก็ต้องอารมณ์ น่าจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ผมมีกระเป๋าและของเต็มตัว
คือของมันเยอะมากผมเก็บไม่ได้มันเยอะจัด
เดี๋ยวว่า บริหารช่องของยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันไปหาไม่ได้คุณแดงมันเต็มหมดแล้ว
มาถึงจุดนี้ละจุดที่เราบริหารช่องของยังไงก็ไม่ได้ เชี่ยเต็มป่าเลยว่ะ สภาพดูสภาพแล้วต้องบู๊อีกแล้วเนี่ย มา มา มาดิมา มา
อะไรอ่ะ
เออ เออ เจ็บ มันเปิดบอร์ดนักโทษอ่ะ
ฮะ
มันเปิดบอร์ดนักโทษ
เหี้ย
ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร นั่นไงมีคนถามแล้วนะ <laughs> มันบอกอะไรคือบอทนักโทษ มันมีบอทด้วยเหรอเกมเนี้ย แบบเป็น
มีครับมี
แบบเป็น NPC ไล่กระทืบเราเนี่ย
ใช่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 
เฮียจะรอดไหมเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงเป็น NPC หรือเป็นคนอะ
มันจะแต่งตัวเหมือนกับเรามั้งคุณแดง
มันจะแต่งตัวเหมือนกับเรา มันแต่งไงวะ
ไม่รู้ แดงถามผมถ้าเนี่ยผมเพิ่งเข้าเล่นที่หลังคุณแดงอีก
ผมไม่รู้ว่ามันมีอ่ะเพิ่งเคยได้ยินอ่ะ ไป โกโก้ ยังไง มาถึงไหมเนี่ยวันนี้ การเดินทางที่แสนยาวไกล อยู่ในป่ามีซอมบี้ยุบยับ หลุดพ้นมาจากดงตรงนู้นแล้วนะตอนนี้ ไม่รู้ข้างหน้าจะเจอดงซอมบี้หรือเปล่า ก็ต้องเคลียร์ทีละตัวแล้วก็เดินฝ่าๆมันไป ถ้ามีปืนนะยิงยับหมดแล้วเนี่ย โกโก้โก้ไปละไปถึงเมืองแล้ว พ้นเขตแนวป่าข้างหน้าไปก็ถึงเมืองแล้วนั่นไง สีเขียวเลยพื้นหญ้า พ้นแนวนั้นไปก็ถึงเมืองแล้วทุกคน เห็นเมืองแล้วเห็นเมืองอยู่ข้างหน้าแล้ว เมืองแล้วเห็นเมืองแล้วเห็นเมืองเห็นเมืองไม่พอเห็นซอมบี้ด้วย โอ้โห โอ้โห เออ แม่งเลยของโปรดประโยชน์เยอะ เต็มไปหมดเต็มไปหมด เราควรจะเก็บ stamina ไว้100แล้วก็วิ่งฝ่ามันไปรวดเดียวเลยดีไหมวะ ไม่น่าพอ stamina เพราะของในตัวเราหนัก stamina ไม่น่าพอนะ ไปยิงหัวแม่งเลยแล้วกัน ซุ่มยิง มือธนู ตูมกันหยีตาหยีตา ปักเข้าหัว ปักเอาไม่โดน ปัก ไม่โดน อะไรเนี่ยอยู่ไกลๆ โดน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  เข้าหัว สูงไป นี่ถ้าธนู มันแรงดึงเยอะกว่านี้นะไม่จำเป็นต้องเผื่อ กะอะไรเนี่ยกะไม่ถูกเนี่ยโอ้โหยิงไม่โดนว่ะ โอ้เหลือกี่ดอกอะเนี่ยเหลือ12ดอกอะใช้เปลืองมากเลยเนี่ยลูกธนูเนี่ย เดี๋ยวต้องเหลาใหม่ เข้าหัว ได้อยู่ได้อยู่ ไหนดูซิ มันเห็นผมแล้ว มาแล้ว เพี้ยเข้าหัว โอเค ดอกอยู่เหลือ12เก็บ กระเป๋า ธนูผมยิงไป12ดอก โอเคไปตามเก็บคืน เอาเท่าที่ได้ไม่ต้องเก็บละเอียด ปั๊บ ปั๊บ เมื่อกี้ยิงมาตรงนี้เยอะเลยนะ ไปไหนแล้วบ้างเนี่ย ตรงไหนอีก โอ้โหเดินไปเจอเฉย มาแล้ว มาดีโอ้ยตีไม่โดนเฉย ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก ล้อหลอกเจออาหารกินอาหาร ปั๊บ โอเคเรียบร้อย เอ้ยโหลูกธนูอยู่นี่ โอ้โหเกือบครบเลยนะเกือบครบ24ดอกเลยนะยิงมาตกตรงนี้หายไป2ดอกไม่เป็นไรไม่รู้ยิงไปตกไหน ไม่ต้องคราฟใหม่แล้ว ได้คืนมา ขาดทุนนิดหน่อยหาไม่เจอ ถึงแล้วเมืองใหญ่ ไปดูกันว่ามีรถ ให้เราบ้างหรือเปล่า go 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 เลโอเล่โอเล่ โอเคตัดจบไปเจอกัน part หน้าทุกคนสวัสดีครับ